มันมีของโยนกลับกูได้ไงวะ
เหนื่อยว่ะ <laughs> เอาจริง เหนื่อยชิบเบกเลย ปิดไมค์ดีกว่าไหม ไม่ไปไหนสักที
เอาพี่น็อตทำอะไรพี่
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
อยู่ทางนี้ มันไว้สัตว์ กูโดนไงล่ะ จะเล่นเสร็จไหมเนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย โดนครบทุกคนแล้วดิใช่ไหม
พี่ว่านะ
แม่งโดนได้ไงวะ
เรามา คุยอะไรกันหน่อยไหม